สวัสดีครับ เอฟ ซี สาวหน่อย เอฟ ซี อีหล่าอุ๋งอิ๋ง เป็นยังไงครับพี่น้อง เห็นหยังแน่ครับพี่น้อง พ่ออีหล่าไปถึงโดมแล้วเห็นหยังแน่ คือสิมันม่วนคักแท้พี่น้องเอ้ยเนาะ พ่ออีหล่าไปถึงโดมก็เจอแบบหมอยหมู่เนาะเจอหมู่อยู่แต่บ่เจอพี่เจอแม่เจอพ่อจั่งซี้เนาะมันก็มีความสุขครับคึกครื้น อีหลาจุดแรกอีหลาก็ตรงไปที่หา สอนนุชก่อนนะครับพี่น้องเพราะว่าจังใดก็วันแม่ก็ไปหาสอนนุชไหว้แม่ก่อน อ่าได้ไหว้แม่เรียบร้อยก็ได้มานั่งเล่นกันนี่แหละครับผมอีกคนภูมิใจก็ภูมิใจตรงนี้แหละครับพี่น้องคืออีหลาบ่ลืมครับ อีหลาบ่ลืมเพราะว่าเป็นหยังคือจังใดก็สอนนุชก็คือเป็นแม่คนหนึ่งแล้วเป็นแม่บุญธรรมที่รับเป็นลูกบุญธรรมสิเนาะ ก็อีหลาก็ต้องตรงไปที่หาสอนนุชเพื่อสิไปกราบไหว้แม่ในวันแม่ถึงจะเป็น วัน ที่สิบสามก็ตามแต่มันก็ยังบ่พ้นหยังเพราะว่านั่นก็คือไหว้ในความรู้สึกแล้วไหว้มื้อใดก็ได้ครับพี่น้อง นี่แหละ เอฟ ซี ก็ภูมิใจครับพี่น้องที่เห็นอีหล่าเฮ็ดจังซี่แล้วก็พี่ เอฟ ซี ก็แฮ่งฮักขึ้นเนาะแม้แต่พ่อ สอนนุชโพสต์ลงนะความรู้แบบแต่ละคนเข้าไปกดไลค์กดแชร์เนาะโอ้ยหลายครับพี่น้องคือคนเข้าไปกดไลค์กดแชร์หลายอีหลียอมรับว่า นี่แหละก็คือเห็นภาพนี่แล้วมันเป็นรู้สึกว่ามันเป็นความรู้สึกที่ สุดยอดครับพี่น้องเป็นสุดยอดที่ความฮักความแพงของ เอ่อสอนนุชของเอ่ออีหล่าที่ค่อยฮัก ที่แบบว่าบ่ลืม บ่ลืมพระคุณบ่ลืม ที่มาจากของอีหล่านี่สิเนาะครับพี่น้องนี่แหละคือ เอฟ ซี ก็สิมีความสุข เอฟ ซี ก็สิเห็นแล้วก็ เอฟ ซี ก็สิมีความสุขกับ ในการกระทำของอีหล่าจังซี่เนาะนี่แหละเฮ็ดให้ เอฟ ซี ซุคนนี่ฮักอีหล่าหลายขึ้นกว่าเก่าอีกเพราะหยังเพราะความเพราะอีหล่าบ่เคยลืมต้นต่อที่เกิดขึ้นมาว่าเกิดที่ดังมานี่ว่าเป็นจากจงใดจังซี่เนาะอีหล่าก็บ่เคยลืมบ่เคย อีหยังก็ยังคิดฮอดยังถึงเห็นว่าอีหล่าแบบอยู่ซื่อๆจังซี่แต่ในความรู้สึกจริงๆแล้วก็ นั่นล่ะครับพี่น้องก็เห็นเห็นเห็นนั่นล่ะครับพี่น้องก็คือความเวลาอยู่นำกันหรือความใกล้ชิดของอีหล่าเนี่ยแฮ่งสอนนุชแฮ่งแบบฮักลูก คนคนคือเว้าเว้าง่ายๆก็เห็นโพสต์ลงกับทำนองว่าลูกสาวคนโตเนาะที่สอนนุช รับมาเป็นลูกบุญธรรมนี่ก็ก็ด้วยความฮักความแพงไงซ้อก็ได้โพสต์ลงเนาะ เห็นแล้วก็ นี่แหละครับ พอเห็นแล้วก็มีความสุขครับพี่น้อง แล้วก็อีหล่าก็ได้ไปนั่งกับหมู่เนาะไอ้คนแบบนี้หมู่ก็ โอ้ยมันก็คึกคืนคนขึ้นกว่าเก่าเนาะพี่น้องพ่ออีหล่ามา ใน มอพ่อปนังพ่อนั่นล่ะคนไทยไอ้ YouTube ช่อง YouTube ทุก ทุกทุกช่องอะก็มีคึกคืนกว่าเก่าเนาะเขาแอบจ้องหาแต่อีหล่าคนเดียวแหล้ว พอเห็นจังได้เนาะฟันก็คนๆก็หูอยู่ว่าไทยล่ะแล้วมันมีคนเบิ่งหลาย คนติดตามเบิ่งเพิ่มขึ้นจังซี่ทุกคนก็ไปจ้องอีหล่ากันสู่คนนะโลดพี่น้องเอ้ย จนเบิ่งจนแบบโอ้ย บ่ไปไสแล้วครับพี่น้องอีหล่าก็นั่งอยู่นั่นน่ะจนเมื่อเที่ยงจนเที่ยงมันน่ะจนหิวข้าวล่ะพี่น้อง จนไปหิวข้าวจนไปหาข้าวกินน่ะนะจนบอดโจลงมาแล้วครับพี่น้อง แล้วก็พอเห็นพอก็คือว่าล่ะครับพี่น้องหยอกเจ้าแย่กันอยู่ อยู่ประจำอยู่แล้วครับพ่อกับลูกนะครับเป็นก็เป็นการความสุขของพ่อกับลูกที่เจอกันก็ เว้าแย่เว้าหยังกันตลอดนะครับพี่น้องเนาะนั่นล่ะ ส่วนหมอลำก็ เขาก็จัดขึ้นเนาะไอ้ส่วนอีหลาก็คือสิเป็น เป็นบางบางมือบางตอนเนาะอีหลาอาจสิไม่ได้เข้าตลอดคือคนอื่นอาจสิเป็น อิหยังก็ขอถ้าติดตามเพราะว่าจุดหลักๆเขาก็ให้ไปแต่ละคนแต่ละคนว่ามีไผเป็นหยังแน่สิเออ เออ แต่ไอ้ที่ว่าเป็นยักษ์คูนั่นแหละเนาะไอ้ ไอ้ยังตอมกับแปมน่ะดิครับพี่น้องโอ้คือคัก <laughs> ก็ นางเอกก็คือออมแอมนะครับพี่น้องนางเอกก็คือออมแอมนะครับพี่น้องนั่นแหละที่เห็นนะเนาะเห็นน่ะคือออมแอมกับเอสุสายใยที่สิเอาแบบเดียวกันมาท่องไว้เพื่อฉุกเฉินเพื่อไผบ่อยู่เพื่อไผ บ่มาจังซี่เนาะครับก็ต้องท่องไว้เป็นเรื่องปกติของต้องแต่ละคนก็ต้องฮู้ เอ่อ บอกง่ายๆคือแต่ตอนใดตอนใดนี่เพื่อสิได้แทนกันได้นะครับพี่น้องต้องท่องไว้สุคนนี่แหละครับมันคือคนเฮาก็ต้องสามัคคีกันอยู่นำกันเนาะถึงสิมีความสุขซึ่งสิมีแบบว่า คือที่เขาบอกนะครับ ใน ไอ้ วงเนี่ยก็คือให้ฮักกันไว้ให้เป็นพี่เป็นน้องคิดซะว่าเป็น วงนำกันนั่นแหละครับวงเดียววงเฮาว่าซั่น คือไอ้พอหยุดบอกไว้นะครับว่าอย่าคิดว่าเป็นวงบอดโจก็คือคิดว่ามันวงของเฮาเองเฮาเฮ็ดจังไดถึงสิดีเฮาเฮ็ดจังไดถึงสิ มีคนมาติดตามเบิ่งเฮาจังซี่ นี่แหละคือความจริงของ ที่พอหยุดเว้าไว้มันก็ถืออีหลีครับพี่น้องคันเฮาคิดว่าเป็นวงเฮาเฮาก็ เฮ็ดแบบให้ดีที่สุดของเฮาแล้วก็คนก็สิเห็นว่าเออเฮ็ดแบบธรรมชาติเฮ็ดแบบบ่ต้องคิดว่าเป็นลูกจ้างสิมันก็สิเบิ่งแล้วมันสิมีมันแบบมันมีสไตล์แบบอีกแบบนึงอะครับพี่น้องมันเป็นแบบว่า บ่ซีเรียส นั่นแหละครับ ก็สุดแล้วก็อีหลาก็ คือว่าล่ะครับพ่อไป เย็นมากก็ต้องอีหลาก็ต้องเดินทางต่อนะครับพี่น้องเดินทางต่อก็สิมา บูพอยเด้อครับพี่น้อง สิมาโทรทัศน์เนาะช่องโทรทัศน์ของอีหยังอ่ะไอ้น่าสิเป็นหมอลำไอดอลนะครับพี่น้องแล้วก็สิไปตีสิบต่อสิเนาะแล้วก็วันเด็กแซ่บคุยแชบ โชว์ต่อมีหลายเรื่องนะครับที่บอสโจโพสต์ไว้นะครับ ทั้งหมดมันถึงโอ้ถึงมันถึงวันที่สิบเก้าพี่น้องทั้งไอ้รายการนี่ยังไอ้ หมอลำไอดอลโชว์เนาะไอ้แล้วก็ตีสิบ แล้วก็คุยแชทโชว์แม่นบ่ครับผมแล้วก็ รายการ หลายอยู่ครับพี่น้องแล้วก็ไลฟ์สด ไลฟ์สดไอ้ ขายกังนัมคลินิกอะเนาะแล้วก็สุดท้ายก็มีจะมีไลฟ์สดไอ้ไอ้ไอ้ ทายสีสีเบเยอร์เนาะที่ไปทายสีเบเยอร์วันที่สิบเก้าที่บ้านอีหลาอีกก็จังไดเฮาก็คอยติดตามเบิ่งก็ติดตามไปเบิ่งว่ามันสิเป็นจังไดที่อีหลาไปทายเนาะสุดท้ายก็อีหลาก็มีโอ้หลายเรื่องหลายรายการเนาะครับพี่น้องเนาะภูมิใจหลายเด้เฮาที่เฮาได้ติดตามที่อีหลาเนาะที่ได้ติดตามที่ได้ฮักไหนแพงก็คอยเป็น เอฟ ซี อีหลาคอยเป็นพ่อฮักอีหลาไปเรื่อย ผมก็สิคอยติดตามไปเรื่อยจังซี่ล่ะครับพี่น้อง กัน มือได้อีหลามาไกลเฮาก็สิได้เอาไปหาทายคันอีหลาบ่ได้มากก็เฮาก็สิบ่ใครมีเวลาไปเท่าใดครับพี่น้องเพราะต้องหาเงินอยู่บ้านเนาะอยู่กรุงเทพ จังใดก็คอยติดตามกดไลค์กดแชร์ช่องแท็กซี่หลงทางหรือช่องแท็กซี่ช่องใหม่แท็กซี่หลงทางช่องใหม่ให้นำเด้อครับพี่น้องจังใดก็คอยมากดไลค์กดแชร์กดติดตามให้แน่ พอตอนนี้ผมก็บ่ทัน มีรายได้แล้วครับพี่น้องขอบ่ได้ขอบ่ทันได้ก็ต้องถาก่อนว่าสักมื้อเดี๋ยวให้มันไปดนๆก่อนครับพี่น้องเดี๋ยวก็ สิคอยคอยอีกเทื่อนึงตอนนี้ก็สิไปให้สิปล่อยใส่ลงไปเรื่อยๆหรือสิปล่อยถิ่มประมาณเดือนหนึ่งอีกก่อนเดี๋ยวสิลงไป ให้ลูกเฮ็ดให้ใหม่นะครับพี่น้องเนาะ จังใดก็มากดไลค์กดติดตามกดแชร์ในเด้อครับมื้อนี้บ่มีหยังหลายสวัสดีครับ